เขาว่ากันว่าเรื่องราวของฮีโร่ทุกคนเนี่ยมันมักจะเริ่มต้นมาจากการสูญเสียครับ เป็นเหมือนจุดกำเนิดที่หล่อหลอมคนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคนพิเศษ แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้ โชคชะตากลับไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ เพราะมันจบลงด้วยการสูญเสียเหมือนกัน เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวโศกนาฏกรรมของฮีโร่คนหนึ่งที่โชคชะตาของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดด้วยทางเลือกของตัวเองเลย แต่เป็นมรดกตกทอด เป็นเหมือนคำสาปที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำว่ามีอยู่ เอาละครับ ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น ตอนที่ปีเตอร์ ปาร์เกอร์ยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่ถูกพ่อกับแม่ทิ้งเอาไว้ พร้อมกับความลับสุดอันตรายบางอย่างที่หายไปพร้อมกับพวกเขา งานวิจัยที่ว่าเนี่ยมันคือเรื่องพันธุกรรมข้ามสายพันธุ์ครับ เป็นโปรเจกต์ของออสคอปที่ริชาร์ด ปาร์เกอร์พ่อของปีเตอร์เป็นคนบุกเบิกเลย เป้าหมายมันยิ่งใหญ่มากนะ คือการผสม ดี เอ็น เอ ของสัตว์กับมนุษย์เพื่อรักษาโรค มันไม่ใช่แค่การทดลองธรรมดาธรรมดาเลยครับ แต่มันคือความพยายามที่จะเขียนกฎชีววิทยาขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ริชาร์ด ปาร์เกอร์เนี่ยเขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง เขาเชื่อว่าถ้าจะมอบพลังให้ใครสักคน คุณต้องทำให้พวกเขารู้สึกรับผิดชอบต่อพลังนั้นด้วย มันเป็นหลักการที่เขายึดถือมาตลอด แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่าสุดท้ายแล้ว มันจะกลายเป็นภาระอันหนักอึ้งที่ลูกชายของเขาต้องแบกรับไปทั้งชีวิต และที่มันพีคที่สุดเลยก็คือ ความลับทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ถูกเก็บไว้ในเซฟที่ไหนเลย แต่ริชาร์ดได้เข้ารหัสงานวิจัยทั้งหมดของเขา เอาไว้ในสายเลือดของตัวเอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าปีเตอร์ ปาร์เกอร์คือกุญแจเพียงดอกเดียวที่จะไขความลับนี้ได้ พอเป็นแบบนี้ การที่ปีเตอร์พยายามจะตามหาความจริงเกี่ยวกับพ่อของเขา มันก็เลยเหมือนกับการเดินเข้าไปหากับดักของโชคชะตาที่รอเขาอยู่ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว และจุดเริ่มต้นของพลังมันก็มาถึงครับ จากการถูกแมงมุมดัดแปลงพันธุกรรมแค่ตัวเดียวกัด แต่นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ แต่มันคือการปลุกมรดกที่พ่อของเขาทิ้งไว้ ที่มันหลับไหลอยู่ในสายเลือดของเขามาโดยตลอด คือเรื่องมันเริ่มจากอะไรเล็กๆ เลยนะ ทะเลาะกับลุงเบน แล้วก็เดินหนีออกมา ไปเจอโจรที่ร้านค้า แล้วก็เลือกที่จะปล่อยเขาไป อารมณ์โกรธแค่แวบเดียวนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ทำอะไร ซึ่งกลายเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เพราะโจรคนนั้นคือคนที่ฆ่าลุงเบน และสิ่งเดียวที่ปีเตอร์จำได้ก็คือ รอยสักรูปดาวที่ข้อมือของมัน รายละเอียดเล็กๆ แค่นี้แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนตราประทับของความรู้สึกผิด และเป็นเป้าหมายเดียวในการล้างแค้นของเขา การตามล่าชายที่มีรอยสักรูปดาวนี่แหละครับ ที่ผลักดันให้ปีเตอร์ต้องกลายเป็นศาลเตี้ยใต้หน้ากาก แต่ในขณะเดียวกัน เงามืดที่มันใหญ่กว่านั้นมาก มันก็กำลังก่อตัวขึ้นจากผลงานของพ่อเขาเองจากออสคอป นั่นก็คือดรเคิร์ต คอนเนอร์สครับ เพื่อนร่วมงานเก่าของพ่อเขา เป็นนักวิทยาศาสตร์เก่งๆ ที่อยากจะสร้างแขนตัวเองขึ้นมาใหม่ ปีเตอร์ก็เลยเอาสมการอัตราการสลายตัวของพ่อไปให้ ด้วยความหวังดีล้วนๆเลยนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นอสูรกายที่น่าสยดสยองที่ชื่อว่า The Lizard และมันก็กลายเป็นความรับผิดชอบของปีเตอร์ ที่ต้องจัดการกับสิ่งที่เขามีส่วนสร้างขึ้นมา แต่มีอยู่ซีนหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับ คือตอนที่ปีเตอร์ช่วยเด็กคนหนึ่งบนสะพาน วินาทีนั้นเองเราจะเห็นเลยว่าเขาเปลี่ยนไป การล้างแค้นมันถูกแทนที่ด้วยความรับผิดชอบไปแล้ว การได้ช่วยชีวิตคนบริสุทธิ์แค่คนเดียว มันมีความหมายมากกว่าการไล่ล่าฆาตกรซะอีก แล้วท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้แหละครับ ปีเตอร์ก็ได้เจอกับเกวนสเตซี่ แต่ก็นั่นแหละครับ แม้แต่เรื่องความรัก มันก็หนีไม่พ้นเงาของอันตรายจากชีวิตใหม่ที่เขาเลือกเดิน พ่อของเกวนผู้กองจอร์จสเตซี่ เสียชีวิตในเหตุการณ์ต่อสู้กับเดอะลิซาร์ดและคำพูดสุดท้ายที่เขาฝากไว้กับปีเตอร์ก็คือ อย่าดึงลูกสาวฉันเข้าไปเกี่ยวข้อง สัญญากับฉันสิ มันเป็นคำสัญญาที่ปีเตอร์รับปากไป แต่ลึกๆแล้วเขารู้ดีแก่ใจเลยครับ ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรักษามันไว้ คำสัญญานั้นมันเลยกลายเป็นเหมือนผีครับ คอยตามหลอกหลอนเขาตลอดเวลา เขาเห็นภาพของผู้กองสเตซี่ซ้อนทับอยู่ทุกที่ จนสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเลิกกับเกวน แต่ถึงจะพยายามหนีความรู้สึกผิดแค่ไหน ก็หนีไม่พ้น แล้วก็อยู่ห่างจากเธอได้ไม่ได้อยู่ดี เวลาผ่านไปอีกสองปีครับ แล้วดูเหมือนว่าบาปในอดีตของออสคอปทั้งหมด มันตัดสินใจกลับมาทวงคืนจากปีเตอร์พร้อมๆกันทีเดียวเลย คือมันมาทุกทางเลยครับ ทั้งอิเล็กโทรที่เป็นผลมาจากอุบัติเหตุของออสคอปแล้วก็แฮร์รี่ออสบอร์นเพื่อนรักของเขาที่ป่วยเป็นโรคทางพันธุกรรมของตระกูล ซึ่งก็เกี่ยวกับออสคอปอีก และที่สำคัญที่สุดคือคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับพ่อของเกวนซึ่งมันก็เหมือนคำสาปส่วนตัวของเขาเอง จะเห็นว่าทุกอย่างมันโยงกลับไปที่ออสคอปทั้งหมดเลย เรื่องของแฮร์รี่เนี่ยมันน่าเศร้าน่าครับ คือเขาต้องการเลือดของสไปเดอร์แมนเพราะเชื่อว่าจะรักษาโรคของตัวเองได้ แต่ปีเตอร์ปฏิเสธ เพราะกลัวว่าถ้าให้ไปมันอาจจะสร้างอสูรกายตัวใหม่ออกมาอีก ความตั้งใจดีที่จะปกป้องเพื่อนรัก กลับกลายเป็นการหักหลังในสายตาของแฮร์รี่ แล้วมิตรภาพที่เคยมีมันก็พังทลายลง กลายเป็นความเกลียดชังไปเลย และแล้วทุกเส้นเรื่อง ทุกโศกนาฏกรรม มันก็ถูกดึงให้มาบรรจบกันที่ที่เดียว นั่นก็คือที่หอนาฬิกาครับ ที่ที่ทุกอย่างกำลังจะจบลง แฮร์รี่ในชุดกรีนกอบลินอดีตเพื่อนรัก ปรากฏตัวขึ้น และสิ่งที่เขาทำก็คือ ปล่อยให้เกวนร่วงหล่นลงมาจากยอดหอนาฬิกา เพื่อบังคับให้ปีเตอร์ต้องจ่ายในราคาที่แพงที่สุดเท่าที่ฮีโร่คนหนึ่งจะจ่ายได้ ปีเตอร์ยิงใยออกไปสุดแรงครับ เพื่อที่จะช่วยเธอไว้ แต่ในความพยายามครั้งสุดท้ายนั่นเอง ฮีโร่กลับกลายเป็นเครื่องมือที่มอบความตายให้กับคนที่เขารักมากที่สุด ด้วยมือของเขาเอง หลังจากเหตุการณ์นั้น หนึ่งวันที่งานศพ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน จนกระทั่ง ห้า เดือนผ่านไป ปีเตอร์ก็ยังคงอยู่ที่หลุมศพของเกวน ชุดสไปเดอร์แมนถูกถอดทิ้ง เหลือไว้ก็แค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่หัวใจสลาย จมอยู่กับความเศร้า และชีวิตที่มันเหมือนจะไร้ซึ่งเป้าหมายไปแล้ว แล้วอะไรล่ะครับ ที่ทำให้ฮีโร่ที่สูญเสียทุกอย่างไปแล้ว กลับมาสู้ได้อีกครั้ง มันเป็นคำพูดในวันจบการศึกษาของเกวนที่ย้อนกลับมาเตือนใจเขาครับ ว่าความหวังมันคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด แม้ในวันที่เราคิดว่ามันมืดมิดที่สุดแล้วก็ตาม ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะครับว่า เมื่อฮีโร่สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว อะไรกันแน่ คือสิ่งที่ทำให้เขายังลุกขึ้นสู้อีกครั้ง